ค่ะ สองวันเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
ขยี้ ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ทำผ้ามัดย้อมค่ะ
นี่ขั้นตอนนี้ทำอะไร
อ๋อ ค่ะ
ขยี้ด้วยนะคะขยี้ด้วย อย่าแต่อย่าบีบบีบอย่างเดียว เป้ย <laughs> ผม วางไว้บนโต๊ะเลยค่ะแล้วก็เอาอันนั้นทับไว้เขียนชื่อหรือยังคะ ไหนดูสิโอ้ไหนไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยเอามาโชว์โชว์ให้ครูดูหน่อย โอ้ย รางวัลรออยู่
ได้นะ ข้าวเนี่ย
อ่าแล้วทับเอาไว้นะแล้วก็เอากระเป๋าไปไว้ข้างในค่ะแล้วก็มาช่วยกัน
คนยังเก่งเก่ง
คะ
เลยนะเปิ้ล ว่าเด็กเป็นสูง
กำลังต้มน้ำอยู่ค่ะ เอาน้ำใส่กระทะต้มอยู่ค่ะ
ดำน้ำอยู่นะคะ ทำอะไรกันนั้น
ดิมครับ
ทำอะไรคุณทำอะไรคะ
โอ้
ไม่ร้อนกันเหรอ
ไม่ร้อน
ฮะ
กูมีลมลมไม่บังให้
ร่มบังอะไร
ลมไม่บังเดชให้
ระวังหัวกันด้วยนะ โอ้ไหนโชว์สิ เอาไปวางไว้เลยค่ะ โอ้ยพวงเพนนี่สวยจังเลยเอาไปวางไว้ที่โต๊ะเลยค่ะ
นึกออกไหมนี่
ธง อ่าไปวางที่โต๊ะเลยค่ะ นี่ขุดแล้วจอบันดูด้วย ว่าจะโดนหัวใครหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
โดน
เดี๋ยวโดนแล้วหัวแหกเลย
เราอยู่ฝั่งนู้นนะ
เอออย่าให้อยู่ใกล้กันเกินแล้วคน คนที่ตักดินก็อย่าเอาหน้ามาใกล้
เก็บไม่ให้เราเฮ้ยร้อนเก็บไม่ให้เรา
แล้วส่วนคนที่ไม่ได้ทำอะไรก็ไปช่วยซักผ้าก่อนไหมอ่ะ
เฮ้ยคุณเปิดน้ำไม่ได้บุก ทำเด็ก อะไรกันมือเรากัด เอ๊ะไม่ได้ถังนั่นหรอก กัดมือไม่กัด
อืม
แค่มันไม่เห็นกัน ไม่โดนอะไร
นี่ลูกเกลียเกลียไปฝั่งโน้นเกลียไปฝั่งโน้น
ไม่ไม่อย่าเอา
เสือ
ไม่เอา
เสือ ยิ้มเลย เสืออยู่ปอไหนครับ เสืออยู่ปอไหนครับ
สามครับ
อ๋อโอมอยู่ปอไหนอะ
สองครับอุ้ย
เฟรม
เฟรมปสามเฟรมเฟรมไม่ใช่
ยั่ว
ปหนึ่ง
ฮะ
ปหนึ่ง
ไอ้คำลงท้ายไปไหนอะ
ปหนึ่งครับ
ก๊อป ก๊อปมาอยู่มาอยู่ปอไหนครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ทีน่ะ
โอ้โหเก่งเลย
เกตล่ะ
มีปลูกแปลงผักก็จะดี
เล่นไม่ไม่คุณจะไม่เอง มันเป็นลมไม่เดี๋ยว ไปยิบแม่
เกลี่ยลูกเกลี่ยลูก
เกลียมาฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นหลุมอยู่เห็นไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเกลี่ยไปทางนั้นนะลูก เออทำให้สะอาดก็ดีตรงนี้ หน้าตาของโรงเรียน เฮ้ยลุกขึ้นร้อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูเอาเสื้อนี้ใส่ ได้ยังลูก ถอดผ้าพันคอออกก่อนลูกเดี๋ยวเสื้อขาวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เสื้อนี้
มาแม่ ไปไม่มีป่ะ
เดี๋ยวใครจะเอาไปตากดีนะ ล้างเลยอ๋อล้างเลยค่ะ นี่สายยางอยู่นี่
แต่ว่าก็เลยช้าเลยก็อยู่อย่างนี้เลยเจอแล้วเหรอ เอาอีกไม่ได้โต๊ะ
เก้าอี้ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ เป้ย
ไปไป
น้ำข้าว
ลองก็ได้อ่ะ
น้ำข้าว เก้าอี้ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
แชร์
ฮะ
แชร์
อ่าโต๊ะอะ
โต๊ะ อะไรนะ ลืมแล้ว ลืมแล้วก็
เทอะไร เทอะไร
เอามาเดี๋ยวเสื้อเลอะมาใส่นี่ก่อนมาเร็วมามาติด
Table
มาติดผ้ากันเปื้อนมันก่อนเดี๋ยวเสื้อเลอะ
น้ำข้าว น้ำข้าวจะ จะลงไปใน
เอามา
มาเป็นกิ๊บดำ
ทำอะไรน้ำข้าว ฮะ
ล้างไม้ค่ะ
ล้างทำไมอ่ะ ทำไมถึงต้องสะอาดอะคะ ทำไมถึงต้องสะอาดอะ ฮะ
เอาไปทำกับเพื่อผ้าไปย้อมให้มันขาวค่ะ
อ๋อ แล้วถ้าไม้ไม่สะอาดอะ
ก็เสื้อมันเถอะ
เสื้อมันเคลือ น้าข้าวอยู่ปไหน
ปสอง โรงเรียน
บิวอะ
ปสอง
โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนวัดประสิทธาราม
ฮะ
โรงเรียนวัดประสิทธาราม
ผมไม่มัดนะวันนี้
ตะวัน
อย่าเล่น ก็ได้ค่ะสวัสดีค่ะผมไม่เห็นเนี่ย
โอ้โห
เอาคงไปเต้เดินไปเต้เจ้าค่ะ
ไป
ไป
เอามาน้ำข้าวน้ำข้าวกับบีมาเลยมาใส่นี่กันเร็วแล้วเสื้อขาวขาวมา
มาใส่ขาวพื้น ติดบ้านเลย
ล้างให้ดีล้างให้ดีล้างอีกล้างให้ลาออกแล้วเดี๋ยวไปตาก ล้างให้ดีล้างให้ดีกวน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 เขย่าเขย่าเลย
อ๋อเนี่ยเจอแล้วพี่ โอ้ยดีไม่ลงไป
บางบางไอ้นั้นก็เอาตากได้เลย บิดแล้วก็ตากได้เลย โอ้เยี่ยมเลยค่ะสวยมาก เพนนี่อยู่อนุบาลไหนคะ เพนนี่อยู่อนุบาลไหนคะ
อนุบาลหนึ่งค่ะ
ครูอะไรสอนคะ
วันนิว
คุณครูนิวเหรอ คุณครูนิวเหรอ คุณครูนิวสวยไหมคะ
ให้เอาหนังยางไปลอยตรงนั้นนะลูก
<laughs> บิดแล้วก็ตากได้เลยค่ะ
มีผ้าตากพอไหมตากให้แดดแจ้งๆ
ขยี้ขยี้หน่อยนะคะ แยกหน่อยว่าดูว่าผ้ามัน ผ้ามันติดกันสองผืนไหม
เยอะผ้านะเล่า
กระเป๋าเอาไปวางไว้ในนู้นเลยค่ะ
นี่ยัง
ไหนดูสิคะ โอเคค่ะไหนไหนปู ปูอะไรนะ
ขาว
มีด้วยเหรอปูขาว อ๋อโอเคค่ะ โอเคค่ะ เอาไปไว้ นู่นนู่นวางนู่น วางทับเขียนชื่อยังคะ โอเคค่ะ
พวกนี้กำลังป้า
โอเคค่ะ
เขียนนี้
โอเคค่ะไปเอาไปวางไว้ที่ที่นั่นนะคะ แล้วก็เอากระเป๋ามาวางไว้ข้างในนี้นะคะ บิดแล้วก็ตากได้เลยค่ะ เออบิดให้ บิดให้หมาด ไปเอาเขียงมาไปเร็ว โอมไปเอาเขียงมาไป เขียงมาผ่าไอ้นี่ ผ่าลูกจาก
เชี่ยยัง
พอแล้วเหรอ ทำไมเหนื่อยแล้ว
ยัง
เอา
พักไปสั่งให้เร็ว
<laughs> ล้างไหมอ่ะนั้น อุบ ผูกยังอ่ะไหม
เอาตัวเล็กนะ
เออผูกข้างหลังหน่อย ไหนโพสท่าหน่อยบิว บิวโพสท่าสวยๆหน่อยเร็ว บิวโพสท่าสวยๆหน่อยค่ะ
ป้าเป้มีมีตัวมั้ยจ๊ะ
ป้ายแกะออกได้เลยค่ะ นี่ที่เป็นป้ายแบบนี้แกะออกเลยค่ะนี่เนี่ยเดี๋ยวมันไปเลอะเสื้อ
ค่ะพุ่นโบหนำข้าวยุ่งพุ่นเลว ข้ายุ่งทำข้ายุ่งบิแพว่าเร็ว ใช่ไม่ใช่แปลว่ามัน แต่ว่าเรายุ่งแปลว่าแปลว่าแปลว่า
ที่เป็นป้ายอะขยี้ออกให้ดีด้วยนะคะ ขยี้ออกให้หมดเลย ถ้าที่ตากไม่พอ ถ้าที่ตากไม่พอไปตากที่ตรงนู้นก็ได้นะคะ
เอาน้ำข้าวน้ำข้าวเอาใส่นี่เลยลูกมา น้ำข้าวเอามาปูกัน
หล่นแล้วนั้น แกะป้ายออกด้วยนะคะ
เฮ้ยใครวะใส่หมวก
ทำกับ
ระวังนะลูกจะโดนกันระวังใครใครที่ไปนั่นน่ะระวังนะลูก
ก๊อฟก๊อฟ ก๊อฟอ่านหน้าไหม <laughs> โอเค ได้แล้ว
เอาตั้ง
ผ่า ผ่าบนบนไม้อะเนาะ ไปเอาเขียงมาไหม มันจะได้ผ่าง่ายหน่อย ระวังมือน่ะ มีตะกร้าอะไรไหม
พี่เต้กำลังไปเอา
อ๋อโอเค
พี่เต้กำลังไป
แล้วเดี๋ยวเอาไปล้างก่อนนะ
ได้มีปลาได้
ระวังมือนี่ไม้ ไม้แบบแหลมอันนั้นเอาออกเลยอันนั้นผ่าไม่ได้มันมันเอียง เดี๋ยวผ่าเสร็จเดี๋ยวผ่าเสร็จเอาไปล้างก่อนน่ะ แค่ว่า ไปเอาเขียงมาไปถ้าจะผ่า เดี๋ยวดันดันเฉียงมาไปถ้าจะผ่า
ใส่เอามาใครหาย
เออใช่เพราะว่าถ้าผ่าเนี้ยเดี๋ยวมันยางมันติดเสื้อแล้วเสื้อเอาไม่ออกเลย เฟรมไปเอาเสื้อปนเปื้อนมาใส่ไป ฮะ บนโต๊ะ